หนูทำแบบไหน เขาบอกว่า เอ้ย ไอ้ฟังก์ชันเนี่ยนะ จะใช้อะเมื่ออะไรนะ เมื่อเป็นจริงตามกรณีนี้เนาะ งั้นอย่างแรกก่อน พี่ขอแปลงก่อน เอาง่ายๆเลยนะ เปลี่ยนเป็น y พี่วาดกราฟแล้วกัน พี่ขอวาดกราฟ อันนี้ได้เป็น เอ่อ fx เนาะ สิ่งที่พี่จูได้ไปเลยนะ y บวกหนึ่งเท่ากับอะไร x กำลังสองปะ สิ่งที่พี่จูได้ออกมาได้ไปเลย hk ปะ คือเท่าไหร่ ศูนย์กับลบหนึ่งปะ อ่ะ เพราะฉะนั้นพี่วาดกราฟเลยนะ ศูนย์ลบหนึ่ง พี่ได้กราฟประมาณนี้ แต่โจทย์เขาบอกว่าเป็นจริงเฉพาะอะไรนะ เมื่อ x เป็นอะไรนะ ลบ infinity จนถึงลบหนึ่งกับหนึ่งงั้นแปลว่าพี่แทนค่าก่อน แทน x เท่ากับลบหนึ่งกับหนึ่งนะ สิ่งที่พี่ได้ออกมาได้เป็นอะไร y จะได้เป็นอะไร ลบหนึ่งปะ เอ้ย y เป็นศูนย์ปะ
อืม
y จะได้ แสดงว่ามันคือคู่นับนี้ ที่เป็นจริงก็คือช่วงนี้
แป๊บนึงนะ
ถูก อ่ะ รอก่อน
x ศูนย์
อ่ะ รอครับ
อืมฮึ
อ่ะ โอเคครับ
ปิดศูนย์ถึงหนึ่งมันจะเป็นด้านล่างอ่ะเปล่าเป็นโค้งแบบไม่เต็มปะเพราะว่าปิดศูนย์ถึงหนึ่ง
โอเคครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นพี่จิวก็เลยได้ว่า แป๊บนึงนะ อันนี้แค่ตรงนี้ก่อนนะ อ้อ แป๊บนึงนะ
ใช่ไหม
เออว่ะ เมื่อกี้พี่ดูผิด ใช่ โทษทีครับ
มันจะเป็นแค่ตรงนี้
อือฮึ อ่ะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ได้ออกมา แป๊บนึงนะ ถูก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  เมื่อกี้พี่ลืมดูผิด ตอนแรกนึกว่าแบบหนึ่งถึงตี้ โอ๊ย มันแอปค้างแป๊บนึงนะ ฟังก์ชันป่ะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่จิวขอลบตรงนี้ก่อน ทำไมมันลบไม่ไปวะ สักครู่นะแป๊บนึง เอ้า เดี๋ยวได้ เดี๋ยวไม่ได้ เกิดอะไรครับเนี่ยแป๊บนึง โอเค ได้ละ ต่อมาพี่จิวได้ว่า เมื่อกี้เราได้ว่าอะไรนะ ศูนย์ถึงหนึ่งใช่ไหม ถ้าศูนย์ถึงหนึ่งคือช่วงนี้ป่ะ ถูกไหม
อืมฮึ
มันก็ต้องเป็น มันก็ต้องเป็นแบบเป๋ๆแบบนี้ โอเคครับ ถัดมาและ g ป่ะ g ของหนู หนูได้ว่า พี่มันเป็นสองยกกำลังอะไรนะ สองยกกำลัง x แม่งอันนี้กราฟ x โปเลย กราฟ x โปหมายถึงว่าอะไร ถ้า x เป็นศูนย์ได้ว่าอะไร x เป็นศูนย์ y หนึ่ง
x ศูนย์ y หนึ่ง
อ่ะ อันเนี้ยเขา h k คือศูนย์ ศูนย์ h k คือศูนย์ ศูนย์อ่ะเพราะฉะนั้นพี่จิวได้ละ ตรงนี้คือจุดศูนย์ศูนย์แล้วไงต่อนะเหยียบหนึ่งช่องปะถ้า x หนึ่งเป็นอะไรนะ x หนึ่ง y สองปะหนึ่งสองปะ
ใช่
แล้วมันก็จะสองสี่มันจะกราฟมันจะเป็นแบบตวัดขึ้นไปเรื่อยๆเนาะแป๊บหนึ่งนะ x ศูนย์ x ศูนย์แป๊บหนึ่งนะ ถ้า x เป็นศูนย์ y ก็ยังได้หนึ่งถูกไหม x เป็นศูนย์ y ได้หนึ่งถูกไหมครับ แปลว่ากราฟของพี่มันจะได้เป็นแบบนี้ ทันไหม
ทันครับ
มันอาจจะตัดกันนะ
อือฮึ
อาจจะตัดกันในอนาคตนะ โอเค แต่ในที่นี้เขาบอกว่าอะไรบ้าง เขาบอกว่าข้อใดต่อไปนี้ถูก range อ๋อ งั้นเราต้องไปหา domain range ด้วยนี่หว่า งั้นแป๊บหนึ่ง domain อันเนี้ยเรารู้เลย ไอ้ข้างบนอ่ะเราได้ domain แล้ว อันเนี้ยคือ domain ตามที่โจทย์บอก แต่ถามว่า domain f เนาะ เพราะฉะนั้น domain คือ g g อะไรนะ เอ่อ g f ป่ะ r g ป่ะ range คือเท่าไหร่ range ก็คือค่า y ป่ะ
อือฮึ
โอเคครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ได้ได้เป็นอะไรครับ ได้เป็นเปิดศูนย์ถึงตี้ป่ะ ซึ่งตรงไหม ผิดอยู่แล้ว เพราะว่า range ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของในนั้นอยู่แล้ว เพราะว่ามันขอบเขตจำกัด ทันปะ
ทันครับ
เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เขาถามว่าข้อ เดี๋ยวนะ ข้อใดต่อไปนี้ถูกเหรอ range
อืม
range คือค่า y range คือค่า y y ของเราก็ได้เป็น
เล่นคือ
ขอโทษ โจทย์บอกว่าแป๊บนึง พี่ลืมอ่านเงื่อนไข x x เขาบอกว่าอะไรนะ ลบตี้จนถึงปิดศูนย์ปะ
อืม
ถ้าลบตี้จนถึงปิดศูนย์แปลว่าพี่ได้กราฟอ่ะมันจะได้แค่นี้
ฝั่งซ้าย
กราฟแค่นี้ถึงปิดศูนย์ ถ้าปิดศูนย์แปลว่าถึงแค่ตรงไหน x ศูนย์ y หนึ่งปะ
ใช่
ถ้า x ศูนย์ y หนึ่งสิ่งที่พี่จิวได้ออกมาคืออะไร แสดงว่าแป๊บนึง x ศูนย์ y หนึ่งถ้า x แป๊บนึงนะ ถ้า x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่งแปลว่าใน range แป๊บนึงนะ range ของพี่จิวก็จะได้เป็นอะไรนะ ก็จะได้เป็นเปิดศูนย์จนถึงหนึ่งปิดปะถูกไหม
อืมฮึ
เนี่ยวาดกราฟจะดูออกง่ายกว่า โอเคนะครับ อ่ะ แล้วเขาบอกว่าฟังก์ชัน f อ่ะเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งหนึ่งต่อหนึ่งไหมผิด ผิดตรงข้อสามตรงไหน ตรงบริเวณตรงนี้ จุดไอ้ตรง จุดตรงนี้ ตรงเนี้ยไม่ได้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะ
ครับ
ที่ที่เท่าไหร่นะ ที่
x
เท่ากับลบหนึ่งกับหนึ่ง
อืม
โอเค อันเนี้ยผิด ส่วนต่อมา g g เป็นอะไรนะ g ไม่เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งอันนี้ผิด เป็น เพราะว่าไฮไลท์สีเขียวของพี่เลย ชัดมากๆนะครับ แล้วก็
G
range range ของ f เหรอ range ของ f โอเค อ่ะ เดี๋ยวนี้พี่เพิ่มเติมให้นะ ข้อสอง domain g เรารู้ละ range f ก็คืออะไรนะ ลบ เท่าไหร่นะ
Y เท่ากับ x กำลังสองลบหนึ่ง
y คือแป๊บนึงนะ y ของเราคือเมื่อกี้เราช่วงคือเมื่อกี้มันเป็นปิดใช่ไหม ตั้งแต่เท่าไหร่อ่ะ ตัวด้านล่าง ก็คือ เอช เค เมื่อกี้เราคือเท่าไหร่อะไม่ใช่ เอช เค ของเราคือศูนย์ลบหนึ่งใช่ไหมก็ต้องเป็นอะไรลบหนึ่งปะ ปิดลบหนึ่งจนถึง
ติ
ศูนย์
อืม
ศูนย์ป่ะแล้วก็ยูเนียนกับปิดศูนย์ถึงตี้ปะ ซึ่งจริงๆมันก็คือทั้งช่วงนั่นแหละ แต่เขาบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของโดเมน G ผิดไม่เป็น เพราะโดเมน G เราได้ว่ามันเป็นลบตี้ปะ
ใช่
โอเคครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยตอบข้อหนึ่งครับผม
ข้อหนึ่งเลนจี
อืม